สวัสดีค่ะเอ่อ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเอกสารประกอบการขอยื่นวีซ่าเข้าประเทศจีน ประเภทท่องเที่ยวนะคะ ประเภทท่องเที่ยวก็คือ L จากคลิปก่อนที่ลงไว้ก็คือเราแนะนำการเข้าไปกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วก็นัดหมายออนไลน์นะคะ ในการเข้ามายื่นวีซ่า แต่วันนี้เราจะมา เอ่อมาบอกเกี่ยวกับการเตรียมเอกสารนะคะ อันที่หนึ่งเลยที่เราต้องมีก็คือ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ หนังสือเดินทาง แต่ต้องมีอายุอย่างน้อยค่ะ ไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะคะ แล้วก็หน้าว่างสำหรับให้เราติดวีซ่าด้วย สอง รูปถ่ายสีหนึ่งรูปนะคะ พื้นสีขาว ส่วนขนาดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ จะขึ้นรูปไว้ให้ สามก็คือแบบฟอร์มในการยื่นวีซ่า แบบฟอร์มอันนี้คือเราต้องทำออนไลน์เท่านั้นนะคะ คือแบบฟอร์มนี้คือคือทำออนไลน์ ส่วนลิงก์ในการกรอกแบบฟอร์มตัวนี้ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วอันที่สี่ก็คือสำเนาหนังสือเดินทางที่เราเตรียมตัวจริงมาแล้วใช่ไหมคะ ข้อหนึ่งแล้วก็เตรียมสำเนามาด้วย ห้านะคะ ใครที่เคยเดินทางเข้าประเทศจีนก็คือเคยมีวีซ่านะคะ เคยมีให้ถ่ายสำเนามาด้วยจากหนังสือเดินทางเล่มเดิมเล่มเก่า แล้วก็สำเนาหนังสือเดินทางนั้นด้วยนะคะ หก สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน คืออในการยื่นเนี่ยเราจะต้องดูว่าคนที่ยื่นภูมิลำเนาอยู่ที่ภาคอีสานไหม คือถ้ายี่สิบจังหวัดของภาคอีสานนะคะ สามารถยื่นที่กงสุลจีนขอนแก่นได้ แต่ถ้าใครภูมิลำเนาไม่ใช่อยู่ภาคอีสาน แต่ว่าทำงานอยู่ในภาคอีสาน ก็สามารถยื่นได้ แต่คุณต้องอแนบหนังสือรับรองการทำงานที่ระบุถึงคุณ แล้วก็ที่อยู่ที่ทำงานอย่างชัดเจนนะคะ หนังสือในนั้นจะต้องระบุด้วยว่าเลขหนังสือเดินทางของคุณคืออะไรนะคะ ต่อมา อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตั๋วเครื่องบิน หรือว่าตั๋วรถไฟบางคนนั่งรถไฟจากลาวไปจีนนะคะ ส่วนตั๋วเครื่องบินจะต้องเป็นตั๋วเครื่องบินที่ชำระเงินแล้วเท่านั้นถึงจะมีเลขอันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะดูเลขอันนี้เป็นสำคัญนะคะ เลข booking แปด คุณจะต้องมีการจองโรงแรม ทั้งทริปนี้นะคะ ก็คือใบจองที่พักหรือว่าโรงแรม เก้า อันนี้แหละค่ะ อันนี้ที่บอกว่าขอนแก่นสถานกงสุลจีนขอนแก่นขอเพิ่มก็คือข้อเก้า คุณต้องมี plan หรือว่าแผนในการท่องเที่ยว คุณเขียนด้วยภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เขียนใส่กระดาษ อ่า เอ สี่ ธรรมดาค่ะ ก็คือใน Word ทำมาได้เลย ห้า อ่า ขอโทษที สิบ <laughs> เอกสารเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลถ้าคุณมีนะคะ ถ่ายสำเนามาด้วย ต่อมา สิบเอ็ด ค่ะ กรณีที่เด็กอายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ ตัวนี้จะต้องมีสำเนาสูติบัตร หนังสือยินยอมจากผู้ปกครองให้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ อันนี้คือต้องเป็นภาษาจีน เอ่อ ภาษาอังกฤษหรือภาษา ภาษาจีนเท่านั้นนะคะ เอ่ ต่อมาก็คือสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาหนังสือเดินทางของผู้ปกครอง ถึงแม้เด็กนะคะ จะเดินทางไปกับพร้อมไปกับผู้ปกครองอ่ะ ก็จะต้องมีเอกสารพวกนี้อยู่ด้วยนะคะ ถึงเด็กจะเดินทางไปพร้อมกับผู้ปกครองก็ต้องมีอย่างนี้อยู่ดี อันนี้คือเพิ่มเข้ามาใหม่ค่ะอีกอันนึง กรณีนะคะที่ไปท่องเที่ยวเป็นแบบกลุ่ม หรือว่าเป็นแบบกรุ๊ปนะคะ จะต้องมีหนังสือ หนังสือเชิญ หรือว่าหนังสือทำวีซ่าแบบกลุ่มด้วย อันนี้ขอได้จากบริษัททัวร์นะคะ อันนี้ขอได้จากบริษัททัวร์ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าที่จีน ถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ย คือทางไทยทางบริษัทที่ไทยเนี่ยเขาก็จะ connect ไปกับที่บริษัทที่อยู่ที่จีนเขาจะออกหนังสือตัวนี้ให้ได้ค่ะ รายการเอกสารหลักๆก็มีแค่นี้นะคะ แบบคร่าวๆไปแบบเร็วๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ส่งอีเมลมาสอบถามที่กงสุลจีนขอนแก่นได้นะคะ อีเมลเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้ด้วยข้างล่างนะคะ ส่วนเอกสารเราก็จะเขียนไว้ให้ด้วยข้างล่างเหมือนกัน เผื่อบางคนก็ฟังไม่ทัน ส่วนใครฟังไม่ทันหรือยังไงนะคะ ก็สามารถจะคอมเมนต์มาข้างล่างได้ ข้างล่างคลิปได้นะคะ ว่าต้องการอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบ แล้วก็สุดท้าย ถ้าพูดคำไหนที่แบบมันไม่ชัดหรือว่าพูดเพี้ยนไป พูดไม่เข้าใจตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เวลาออกเสียงภาษาไทยบางคำอะไม่ชัด สุดท้ายจริงๆก็คือขอให้ทุกคนโชคดีในการยื่นวีซ่าไปประเทศจีนนะคะ ขอบคุณค่ะ